สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน รวมถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่ได้รวมดวงจิต ร่วมงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันมหามงคลซึ่งเป็นวันที่สื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศได้จารึกเป็นประวัติศาสตร์ของโลกนะครับ เป็นวันที่มีการจารึกด้วยภาพของพระสงฆ์นิกรชาวไทยจำนวนมากที่ต่างพร้อมใจสวมเสื้อเหลืองออกรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จออกมหาเถรสมาคมณสีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตซึ่งถือเป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ก็อยากจะได้ฟังความคิดความเห็นของท่านนายพลคนกล้าท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับว่าท่าน ได้เห็นภาพเหล่านี้แล้วท่านมีความรู้สึกอย่างไรนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเพราะว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่แล้วท่านก็รู้จักชาวต่างชาติมาก วันที่เป็นวันมหามงคลลักษณะแบบนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับงานของทั่วโลกแล้วท่านรู้สึกอย่างไรครับ
ทั่วโลกไม่เคยมีอย่างนี้นะครับ
ครับ
แม้กระทั่งของประเทศในยุโรปเองก็ไม่มีอย่างนี้
ครับ
ต้อง เรียนท่านได้เลิกเลยว่า เป็นมงคล ต่อ พ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยแท้จริง
ครับ
เราเลยเปิดศักราช อัญเชิญ ภาพเหตุการณ์นั้นมาเพื่อเป็น มิ่งมงคล
ครับ
แก่ช่อง 13 สยามไทยครับ
ครับซึ่งถือว่าจริงๆถ้าเป็นงานลักษณะแบบนี้เป็นงานที่ พี่น้องชาวไทยทุกคนรวมดวงใจมาร่วม
ครับ
เกิดเป็นพลังในทาง นามธรรมหรือในทางศาสนาเนี่ยถือว่าถ้าคนมาด้วยศรัทธาแล้วก็มารวมกันจำนวนมากๆเนี่ย ท่านมองว่าพลังในทางสังคมหรือการรวมดวงจิตดวงใจในการที่จะให้ประเทศชาติออกจากเพศภัย ที่เป็นอันตรายท่านมองว่า คนไทยสามารถที่จะรวมดวงจิตและธรรมในสิ่งเหล่านี้ได้
ได้ครับเพราะว่าการที่ คนมารวมเยอะถึงขนาดนี้ด้วยความสมัครใจ
ครับ
และมุ่งใจ ให้ไปทางเดียวเนี่ยจะเกิดพลังถ้าท่านได้เลิกไม่เชื่อผม การปลุกเสก
ครับ
พระ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือพระเครื่องที่แปลว่าพระห้อยคอการปลุกเสกก็คือเอาผู้ทรงศีลมาแล้วก็ ส่งกระแสจิตเข้าไป
เป็นการเพ่งใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับ ถึงมีกระแสตอบรับ
ครับ
มีบางท่านที่สามารถจะ ตรวจพุทธานุภาพได้เพราะว่ามีกระแสจิตเห็นไหมครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับว่า พระพุทธรูปเนี่ยก็คือ
ครับ
โลหะไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นสำริดหรือปูนคือโลหะเท่านั้นแต่ทำไมล่ะครับถึงมีอานุภาพในนั้น
ครับ
ก็เพราะคนผ่านมาไหว้ ทุกคนที่มาอยู่ส่งใจไปก็เกิดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
ครับ
นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นพวกคิดร้ายต่อประเทศชาติ <laughs> ระวังนะครับระวังให้ดีนะครับ
มันก็มีเรื่องที่พี่น้องประชาชนเมื่อไปรวมกันดวงจิตเป็นหนึ่ง แล้วก็ได้ร่วมรับเสด็จ
ครับ
เวลาหนึ่งก็มีความเห็นว่าบางคนที่ ดูเหมือนว่าพี่น้องประชาชนก็มองว่าเป็นพวกที่อาจจะไม่เหมาะสมที่จะมาในงานแต่ก็มาในงาน
ครับ
คนที่ทำตัวไม่เหมาะสม แล้วก็ได้มาร่วมงานด้วยเนี่ย ในพลังที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนที่มารวมกันคนเหล่านี้จะได้พลานุภาพอะไรไปไหมครับ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านมีจิตใจ ที่ ไม่บริสุทธิ์
ครับ
ท่านจะไม่ได้รับเลยผมก็มีตัวอย่างให้ท่านได้เลิกอีก
ครับ
เราต้องสู้กันด้วยเหตุผล พลังจิตเหมือนคลื่นความถี่วิทยุ ท่านจูนกับผมคนละคลื่นจะได้ยินไหม
ครับ
ท่านเปิดเครื่องรับคนละคลื่นกับผมแล้วท่านจะได้ยินไหม
ก็ไม่ได้ยินครับ
ในขณะทุกคนเข้ามาด้วยความ เคารพด้วยความศรัทธา ต่อองค์พระประมุข
ครับ
แต่ว่าพวกท่านเนี่ยทำอะไรบ้าง มีคนก็ถามผมว่า พวกที่กล่าวถวายสัตย์ และไม่ทำตาม
ครับ
จะเป็นไรไหม ผมก็บอกเลยว่าต้องมีอันเป็นไปแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ครับ
ต้องมาถึงแน่ไม่ช้าก็เร็วไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า
ครับ
ครับ
ทีนี้การถวายสัตย์ในวันที่เป็นวันมหามงคลก็มีการถวายสัตย์ปฏิญาณทั้งนายกรัฐมนตรี
ครับ
ประธานรัฐสภา
ครับ
แล้วก็ประธานศาลฎีการวมถึงผบ.เหล่าทัพทั้งหลายโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ครับ ครับ
ท่านได้ฟังการปฏิญาณตนของผู้ที่ เป็นหลักแก่นของบ้านเมืองแล้วท่านรู้สึกยังไง
ก็ถ้าทำตามนั้นประเทศเจริญแน่ครับ
ครับ
และอย่าลืมนะว่าท่าน กล่าวต่อหน้า มหาประชาชน
ครับ
ที่มีพลังจิต ระวังไว้นะครับ
ครับ
และที่ผมน่ากลัวที่สุดก็คือว่า ตอนที่นายกรัฐมนตรี นำข้าราชการ
ครับ
ทำพิธีที่ทำเนียบรัฐบาล กล่าวว่าจะเป็นข้าราชการที่ดีข้าราชการที่ซื่อสัตย์อ้าวแล้วนี่ปปช.เขากำลังจะฟาดแล้วคุณขายข้าวขายบ้าบอคอแตกอะไรโอ้โหเละเทะไปหมด ประมูลคลื่น 3G เห็นไหมครับ
ครับ
3G ปปช.เขาเขียนดีนะครับว่าไม่ใช่ไปกีดกันเทคโนโลยีแต่ว่าถ้าคุณได้มาโดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
มันก็ไม่ใช่ นะครับวันนี้ดูสิครับก็ข้าราชการที่ไปสาบานน่ะไม่ใช่หรือ แล้ววันนี้ไอ้ที่ยิงแก๊สน้ำตาใส่เราตุ้มตุ้มตุ้มมันก็ไปสาบานแล้วมันก็ยิงตุ้ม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 อ้าวแล้วมันยังไงกันเนี่ย
ครับ เขาบอกมีสิทธิ์จะทำ
ก็ว่านะใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้
<laughs> ครับครับ
รัฐบาลเป็นผู้ถือกฎหมาย
ครับ
เราทำผิดเราต้องโดนเราไม่ว่าเราไม่ทำผิดยังโดนและทำอะไรเขาไม่ได้
ครับ
พี่น้องทนไหวไหมครับ
ทั้งคนที่ไปร่วมงานเมื่อวานก็เลยมีหลายท่านที่ไปร่วมงานแล้วก็มี เรื่องที่สื่อมวลชนต่างประเทศก็บันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ ของโลกใช่ไหมครับว่า
ครับ
มีเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไม่ขาดสายตลอดเส้นทาง
ครับ
ทุกใบหน้าของพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่เฝ้ารับเสด็จล้วนเป็นใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสุข
ครับ
อันเหลือล้น หลายคนน้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความปลื้มปิติ
ครับ
ที่ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
ครับ
คำว่าพระบารมีอย่างใกล้ชิดที่ประชาชนได้รับ
ครับ
เหมือนที่ท่านบอกว่าเป็นพลังคลื่นที่เชื่อมต่อกันได้
ครับ
แต่มีบางคนอยากมีบารมีแต่ไปทำในทางที่ผิดโดยใช้อำนาจกฎหมายใช้อำนาจบาตรใหญ่จะมีบารมีไหมครับ
นอกจากไม่มีแล้วจะตีกลับ
ครับ
อันเนี้ยก็ยกตัวอย่างอีกแหมเราเรื่องศาสนา
ครับ
<laughs> พอไปได้
ครับ
พลังมีอยู่สองอย่าง พุทธคุณพุทธานุภาพ
ครับ
หรือจิตใจที่ดีก็จะส่งผลในทางที่ไม่ดีไอ้ทางที่ดี
ครับ
ทางที่ไม่ดีคือพวกมนต์ดำ
ครับ
หรือเขาเรียกว่า black magic พวกทำน้ำมันพราย วันหนึ่งเข้าตัวครับ
ครับ
เช่นเดียวกันท่านต้องการอำนาจโดยที่ตัวไม่มีอยากจะได้มาโกงเขา ข้ามศพพี่น้องประชาชนไปเยอะแยะวิญญาณเหล่านั้นหลอกหลอนนะครับเพราะวิญญาณนี่คือดวงจิตที่หลุดล่องลอยออกไป
ครับ
และแน่นอนเหลือเกิน กฎแห่งกรรม
ครับ
ท่านหนีไม่พ้นอาจจะหนีพ้นชาตินี้เพราะท่านทำบุญมาแต่อดีตชาติแต่ชาติหน้า
ครับ
หวยออกแน่
ที่จริงพระบารมีจริงๆเพิ่ม เริ่มต้นหรือเป็นการสั่งสมจากคุณงามความดีคุณธรรมในหัวใจ
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนบางคนไปเข้าใจผิดเช่นข้าราชการระดับสูงนักการเมืองระดับสูงที่ให้ตำแหน่งกันแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นการเอาพวกมาสร้างบารมีตรงนี้มันใช่บารมีไหมครับ
ครับ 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 ไม่ใช่เลยครับอันนี้ถ้าเกิดเทียบกับ
ครับ
เรื่อง พุทธานุภาพก็คือมนต์ดำนั่นเอง
ครับ ครับ
มนต์ดำใช้ไม่ได้ครับไม่ใช้ไม่ได้จะเข้าตัวเอง ท่านได้เลิกทราบไหมครับว่า
ครับ
อย่างเราเนี่ยเราก็คิดว่า ต้องเป็น ผู้ทรงศีล
ครับ
หรือเป็นพระเท่านั้นถึงจะ บรรลุหรือหลุดพ้นหรือได้ญาณขั้นหนึ่งผมบอกท่านได้เลิกเลยว่า ผู้นำประเทศ หลายท่านก็ได้ญาณพิเศษ
ครับ
ที่พิสูจน์ได้คือ มหาตมะคานธี
ครับ
ไม่เชื่อผมไปซื้อหนังประวัติมหาตมะคานธีมาซื้อดีวีดีมา
ครับ
มหาตมะคานธี ตอนที่ ถูก ผู้ร้ายบุกเข้ายิง คนเราถูกยิงปั้งเนี่ยก็ต้องร้องโอ้ยยิงผมทำไม
ครับ
ปั้งแรก พูดเลยพระเจ้าคือรามรามคือพระเจ้ารามให้อภัยกับชายคนนี้เถอะปั้งนัดสองเข้าไปอีกไม่ร้องเลย
ครับ
ขอให้เขา อย่าได้
ครับ
ทำบาปอันนี้ติดตัวไปเลยแค่รับหมดทุกอย่างแล้วก็ล้มลงตาย
ครับ อันนี้ก็คือจิตพระเจ้าที่อยู่ในหัวใจ
โอ้โห ไม่เจ็บอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เราต้องร้องโอยเอามือจิ้มตาเรายังหลับตายังหลบเลยเห็นไหมครับว่าเนี่ยนี่ก็คือ คนที่ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง
ครับ
แล้วการที่จะ กอบกู้ เอกราชกู้ชาติหรือทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
ถึงแม้จะเป็นสันติอหิงสา แต่มหาตมะคันธีนำคนไปตายเป็นแสน
ครับ
อังกฤษยิง จนลูกปืนหมด
ครับ
ยอมตายขนาดนั้นเห็นไหมครับไม่ได้สู้เลยสันติอหิงสาอยากฆ่าฆ่าไปสุดท้าย ถึงได้ชนะ วาทะเด็ด
ครับ
มหาตมะคันธีเป็นบุตร มหาเศรษฐีของอินเดีย ย้อนกลับไปตั้งเกือบ100 ปีไปเรียนออกซฟอร์ดนะครับ
ครับ
ไม่มีตังค์ไปเรียนได้หรอครับ เกิดในตระกูลที่ร่ำรวยต่อสู้จนเหลือผ้าเตี่ยวผืนเดียว วันที่ออกเดินทางไกลจะไปซัดกับอังกฤษ เกณฑ์คนเยอะแยะเดินตามไปด้วยขึ้นรถไฟ
ครับ
ลูกวิ่งร้องไห้มาลูกชาย บอกว่าพ่อทำอย่างนี้ได้ยังไง ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่พ่อก็เอาไปใช้จนหมดจนไม่เหลืออะไรให้กับครอบครัวแล้วและยังไปอย่างนี้อีกแล้วครอบครัวจะเหลืออะไร
ครับ
แหมมหาตมะคานธีตอบเด็ดขาดมากว่าถ้าเด็ดเลย India for you แปลว่ากำลังจะไปเอาประเทศอินเดียให้คุณง่าย
ครับ
ให้ลูกง่ายแล้วเดินหน้าต่อไปเลย
มันเป็นความลึกซึ้งที่
โอ้โหเป็นความลึกซึ้งมากอะก็เหลือประเทศให้เจ้าไงเล่า
ครับ ครับ
เนี่ยจะไปเอาประเทศคืนนะยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะ
ครับ
ก็บอกว่าไม่เหลืออะไรให้เจ้าเลยนี่ไงเราจะไปเอาประเทศคืนให้กับทุกคนเลยโอ้โหยิ่งใหญ่ฮะ
ครับ ซึ่งการให้สติตรงนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าอยู่ในประเทศหนึ่งแล้วมีจิตใจที่เข้าถึงคุณงามความดีจิตใจก็จะยกระดับ
ใช่ครับ
เลยจากความทุกข์ยากของตัวเองไปคิดถึงประโยชน์ของส่วนรวม
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีประเด็นที่ชาวต่างประเทศได้เห็นงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา แล้วก็มีการสัมภาษณ์ชาวต่างประเทศประมาณ 3-4 ท่านนะครับบอกว่า มีท่านหนึ่งชื่อพอลเฮมัน ชาวออสเตรเลียอายุ 40 ปีเดินทางมาประเทศไทย มาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับบอกว่า รู้สึกดีใจที่ได้เห็นคนไทยรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขนาดนี้ พระองค์เป็นเหมือนจิตวิญญาณของคนไทยและทรงงานเพื่อคนไทยโดยแท้จริง
ครับ
อีกท่านหนึ่งชื่อคอร์เดเนียมีม ชาวเยอรมันอายุ 24 ปี เดินทางมาทำงานที่ประเทศไทย 10 กว่าเดือน รู้สึกตื่นเต้นมากที่เห็นคนไทยใส่เสื้อเหลืองมาร่วมงานมากขนาดนี้และชื่นชมที่คนไทยรักในหลวง อันนี้เป็น2ท่านแล้วนะครับมีอีก2ท่านคือ คุณเดวิดโอเบอร์ บีเลอร์ นักท่องเที่ยวชาวออสเตรีย อายุ 31 ปี บอกว่าก่อนที่มาเมืองไทยก็ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรู้สึกชื่นชมที่ท่านทรงดูแลประชาชน ที่ออสเตรียไม่มีสิ่งเหล่านี้ ผมรู้สึกตื้นตันใจแทนคนไทย อีกท่านหนึ่งคือคุณเฮอร์มาเลอิสนักท่องเที่ยวสาวจากประเทศอังกฤษ กล่าวว่าเพิ่งเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก แต่เคยได้รู้จักเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาพอสมควร เมื่อช่วงเช้าได้เปิดโทรทัศน์ที่ห้องพักในโรงแรม และพบว่ามีพระราชพิธีจึงได้ออกมาร่วมชื่นชมพระบารมี เมื่อได้เห็นภาพประชาชนชาวไทยที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก รู้สึกตื่นเต้น 3-4 ท่านที่เป็นแม้ชาวต่างชาติได้ออกมาเห็นพิธีการอันนี้ก็เป็นข้อยืนยันที่ท่านนายพลบอกว่าในชาวต่างประเทศก็จะไม่มีงานลักษณะเหมือนที่ประเทศไทยมี
ครับนี่ทั่วโลกเลย
ครับ
ออสเตรเลีย
ครับ
ออสเตรีย
ครับ
เยอรมัน
ครับ
เห็นไหมครับ
และอังกฤษครับ
อังกฤษ
ครับ ตื่นเต้นครับ
ทั่วโลกเลยฮะทั่วโลกเลย
ครับ
ออสเตรียเนี่ย เป็นเมืองสวยงามประเทศหนาว
ครับ
ถ้าอยากจะดูว่า
เป็นยุโรปตะวันตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับยุโรปตะวันตก
ครับ
ท่านได้เลิกอยากจะดูว่าสวยยังไงให้ไปซื้อ DVD เรื่อง The Sound of Music
อ๋อครับ
เพลงไตเติ้ลที่ The Hills Are Alive with the Sound of Music
อืม
นั่นแหละครับ The Sound of Music ไปถ่ายสวยมาก
ครับ
ที่เมืองซอลส์เบิร์ก
ครับ
ผมไปมานะครับขึ้นรถไฟไปดูไปกับพลเอกสุภาตอนนั้น
ครับ
ท่านเป็นผบ.สุด ท่านทราบไหมว่าอัจฉริยะในโลกนี้นานๆจะเกิดขึ้นทีหนึ่ง
ครับ
พระพุทธเจ้า 5,000 ปีมีองค์เดียวแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้า 5,000 ปีเมื่อครบ 5,000 ปีแล้วก็จะมีพระศรีอริยะเมตไตรตามตำราว่ากันไป
ครับครับ
ท่านได้เลยรู้ไหมออสเตรียเนี่ย มีนักดนตรีที่โด่งดังมาก ในโลกนี้ยังหาอัจฉริยะเท่าท่านไม่ได้
ครับ
คือโมซาร์ท
ครับ
เพลงที่ดังคือ Piano Concerto Number 1 นะ
เปิดเป็นเพลง
โอ้โห
ซึ่งโรแมนติกฟังแล้วเป็นคลาสสิกมากครับ
ใช่ครับ ทาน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 เราก็มาเป็น Tonight we love เนี่ยครับมาเปลี่ยนเป็นทำไมถึงอัจฉริยะ
ครับ
เล่าประวัติโมซาร์ทให้ฟังว่า สมัยนั้น ออสเตรีย
ครับ
ยังมีกษัตริย์อยู่กษัตริย์นี่ก็ชอบเพลงมากออสเตรียเป็นดินแดนแห่งเพลงถ้าท่านได้เลิกจะไปเรียนปริญญาเอกแต่ก่อนต้องมีออสเตรียที่เดียว
ครับ
ครับเมืองไทยก็ต้องส่งไปเรียนออสเตรียนะครับต้องไปที่เดียวเลย โมซาร์ทเนี่ยเป็นนัก ดนตรีที่เก่ง เล่นเปียโนเก่งแต่งเพลงเก่ง
ครับ
กษัตริย์ออสเตรียก็เก่งเมืองเวียนนาเก่งแต่ดนตรี
ครับ
เอานักดนตรีมาจากอิตาลีโอ้โหเล่นเก่งก็กษัตริย์ก็ชื่นชมนักดนตรีอิตาลีคนนี้มากก็ ดีด